คลิปนี้พี่สิาไปเที่ยวใส่อย่าลืมติดตามพะา o o ้วงกันนะตอนนี้วีก็อยู่ด้านนอกของสถานที่ท่องเที่ยวแห่งหนึ่งเนะาะสถานที่ท่องเที่ยวนี่คนญี่ปุ่นกับมักมามาเที่ยวโดยเฉพาะ็นวันเสาร์ที ตัวนี้มีกับบนใจว่าเป่นเป็นวัดบอหรือว่าเมนเอิร์นอะไรอย่างมีบนลืมอ่ไอยุน่ปุ้นนะมันจะมีมีวัดกับเอิร์นมามีสองมีสองศาสนาเนาะมันกิคล้ายๆคือกันมันมีเอิร์นภาษาญี่ปุ่นว่าซิงซิงซาซิงซากับวัดเนาะ ต้องคล้ายๆคือกันเนาะแต่ว่าเวลาอันเข่าห้องเนาะมันจะห้องต่างกันน,นิดนึงเนาะเดี๋ยวเ้าเขาไปครับซุ้มเบิ้องทางในว่าทางในมีอย่างเนาะวันนี้ก็มีมีคนมาโบโบหลายเป็นได้เตยไก็มีคนมาเรื่อยๆเนาะแต่ีแต่มีแต่ตพวกคนญี่ปุ่นคนอย่างของมาเนาะคนอื่นเกอกโบเหน็นเนาะ คนต่างประเทศเป็นพวกนคนคอมอยูโลกวัสิกับคน,น,นท่นี่เห็นแต่ว่าท่านที่เห็นมาเนีทนนเนนนนะ่ที่มาขี่รถมาเนี่ยกิดเห็นแต่คนอีกคนเนาะที่มาเนี่ยตัวนี้กับแมนคือกันตัวนี้แม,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 มนแมนแมนยูนินชชั่นี่นอยู่ในเขตวัดนี่คนะือกันเพื่อนต่างเนาะ มันนี่เป็นบรรยากาศโดยโดยรอบนอกของวัดนาเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในบรรยากาศข้างนอกวันนี้นนเห็นคนมาก็คี่ว่า บโบ้ไลยเนาะเดียวกักระดีกันเนาะตรงนี้มันเราค้นมาไลายที่เ้ากับจักรยาน,น,น,นอะนะเนาะเพราะพยาธิโควิดระ,าะบาดไลยแล้วก็แต่ละมือเนอะะาะคนพยาธิโควิดอยู่อยู่เฉพาะบนแข้งยี่อยู่หรืเนาะก็มือละสองร้อยมือละสามร้อยเนาะตัวนี้หนีเมนเบนเพื่อนนบขอพรน้องนบันี้เนาะ มีเป็นบรรยากาศภายในนะภายในวัดนะวัดนี่ก็คือสิกเก่าแก่บงตามบงหอบงอาคารบงตึกบง,บ,ง,บ,งบนยูนะ่เน,นี่ยเมื่อนี่คนมาขอพรอะไรอย่า,ายี้กแมีเห็นพวกคนต่างประเทศเนาะก็คือพวกพวกเวียดเนาะ พวกเดียดพวกอ่าม,มามาขอพรขอนย่าัดดปรยุดน,นาที่ท่านผู้ชมมาเห็นเห็นเมนบอลเป็นขอพรนะขอพรนะอพรนะรเจ,จาะ้าเราสัย่างขึ้นไปเบนท้งทั้งเลยนะว,ว่ามันเป็นยังไงเนนะาะเมื่อกี้เห็นทาง แขกเพิ่นมามามาทำบุญมาอย่างนี้นคนมาทำบุญมามีน,น้ท่านผู้ชมเนาะแต่ว่าการทำบุญอยู่ญี่ปุน่นเนาะคือบอลที่ท่านผู้ชมเห็นอยนู่นี่เนาะจำเรียนบอลที่ว่าเ่าเงินบอนใส่หลากาักะห่อปนบห่อปนบ นบนบขอพอรเนาะที่ว่าเขาเอออยากขอพอรให้คุณได้นะแล้วมันจะมี <Okay. S 1> บนขอพอรที่เแบบว่าเขา,าไปเพื่อนว่าไปมทนาเนาะโมทนาแล้วเขาจะได้บัตรเชียงโซกคือคืออยู่บ้านเฮาอะไรงี้ทานสมเด็จแห่งหรือไม่แค่คนกำลังออขอโมทนาห์ขอพอรอนะไอย่างเนาะ ໂຕນີ້ມີໂພນແຈ້ຍວ່າແມ່ນແມ່ນຫຍັງເນາະຊິຊື້ໂຕໂຮງມັນໂຕນີ້ເນາະໂຕນີ້ຄືຊິແມ່ນກະຖາງບົນປັບທູບເນາະບ່ອນທີ່ເຮົາ y o u t u b ໄວ້ະພິ່ນຫ້ເຮົກບອນ ศานออนส,สนาพุทธเนาะก็คือบ้านท้อแหละศาสนาพุทธเป็นการามีพระพุทธเจ้ามีอย่างคือบ้านท้ออยานี้แต่ว่าอยู่ญ,ญี่ปุ่นนี่สำหรับศาสนาพุทธเ,เนี่จะแมนนผู้ที่เป็นครูบาเนี่สามารถเอาเมียอะไรเ,เนาะเอาเมียแล้วก็อยู่กับเมียได้ละกัน ก็ฮอสมือ,อมือทำบุญเนี่ยก็สามารถมาทำบุญทำบุญอยู่วัดทุกพระปกติเนาะที่นหนูนหมันคนเรียงปลาเป็นเลียงปลา เดมีสิบพายางเลาะบึงดันหลังนะมันมีนะพายาหลังเพราะวัดนี่ร้กวางลายนะเบิงบึงเราเบิึงอยู่ด้านนอกเบิึงอยู่ด้านนอกกับกวางลายนะอันนี้เป็นด้านหลังขอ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 งซิมนะเขาแม่นบ้านเฮางของอื่นนะซิมเดีวยวนะด้านหลังของซิมนะ ท่านี้เป็นพระพุทธเจ้านะครับปัณฑ์พระพุทธเจ้าคือบ้านนอนเลย ก็ยังามาสดดันหน้าแล้วเนาะดันหนาของบอลที่เข้ามากินเมสซี่พาดยางเลาะบนกระดาษจุกระจากว่ามันมีหย่างตัวนี้จะเน้นนำที่ว่ายามบุญเนาะจะเห็นพบุนเอานำม,มาใส่แล้วกัน คนมาล่างมือนะะเนีเ่ยก็เป็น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 เถินว่าเป็นงานประเพณีนหนึ่งเนาะหมายว่าล่างบุญล่างมือล้วล่างมือทำบุญอย่างเงี้ยนะอยู่วัดก็ดวิ่งกระเบิดทำก็มีปุญมันเม็นเมียนอย่งเนาะแต่ว่าเขาว่าเวลาเขามาวัดมาอย่างเนาะเขาตรงเลยเออเอื่นมา,าล่างมือเนาะล่างมือแล้วก็จึงมาทำบุญนะน่ะนี่แหละอ,อยู่แต่ละโอนวัดที่ว่า ตามวีเคยไปนี่เนาะยกกังกนเกลนี่หลายขนาดนี่ก็หลายวัดนี่ก็หลายกันลูกลกังเกลเนาะแต่ว่าอยู่ญญปุ่นวัดบัว่แต่บนใดเนาะยกกังกนเกลนี่นลกกนนหลายวัดว่าเพิ่นบุหายเขาไปท่านเนาะ บนิโนะประตูตของเขาประตูตดันเขามันอยู่บนน้เนาะในหันมันก็จะเป็นมีเฮือนเอ่อวิเทือนเก่าแก่เนาะอยู่ในหันเนาะแล้วก็มีต้นต้นไม้ต้นอย่างก็คือจิเมบนบอลสำคัญที่แบบเพิ่นเบอยากให้แขกเขาไปเบิงเนาะหัวยันมันเสียหายเนี่ย่าลยตัวนี้ก็คือจิเมน,นสานเจา้าสานเจา้า บนที่ว่าเขามาบูซ่ามาขอคนอย่างนี้จอนเหลือบนเขามาขอเรียกขอเบอร์บอลมีอย่างไนมีเงินบรรยากาศภายในเนาะภายในวัดเนาะโดยรอบภายในวัด ยังไหนท่านผู้สมบูรณว่าวัดอยู่ญี่ปุ่นก็คือวัดอยู่ลาวบ่หรือว่ามันต่างกันอะไรเนาะตามงมีว่าเนาะเรื่องวัดเรื่องหุ่นส้มของอาคารแท้ก็ต่างอยู่แต่ว่ามันเรื่องศิลปะเด็กขายคือหน่อยนึงเรื่องเปรของหลังคาบบเปของวัดบ่เบบนาะแล้วก็การนับถือการนบกันอย่างกาคล้ายๆกันเนขาเป็นศาสนาซินจาเนี่ยจะ จะตังนั่นเองนะ,ะนอาจรย์เนาะเป็นนกเทือเดียวบอกนะนตบมือนะตบมือนอกบาดเดียวแบบขอพรเลยอาจารเนาะมีสียางผ้าไปลุ้งนอกวนะัดเนาะว่ามันนอกวัดเนี่ยมันสีเงาสีกวางอาไรลัดเลยเนาะแต่ว่า ตามที่เห็นเนาะเห็นตอนที่เขาสังเกตเรื่องวัดวเนือกกลัวเนะแต่นี่ต้นไม้มีเงินเกา่ามีอย่างเงาใสเนาะเป็นวัดที่เก่าแกย่สมควรเนาะ อมีต้นเออพืชซีเมนตต้นมกักซมเขียวหรือว่าต้นมักเกีียงนะบ้านท่าเลยนะ บรรยากาศโดยรวมของทางเขาอีกด้านหนึ่งของของวัดเดี๋ยววีสิธห้ายางไปเบิ้งฮับโลกนุกข้างวัดมันเป็นยังไงครับทั้งนี้ผู้ชิมเลนบริเวณของวัดเนาะตัวบนท่านผู้ชมมีต้นไมเนาะแต่ว่าบกฮูเมนอ่าคือชิมเลนบอลเป็นพักของครูเป็นบอลอันเคยน่ะบอลพักของครูบ้าเนาะเพราะว่าเบิ้ง ผู้ส่งของตึกมีายๆกันเนะาะไา่เนี่นเลย, <S <S เ,ดยเดี๋ยวเดี๋ยวเฮามาย่างเบึงทางด้านนอกของบริเวณคองวัดเอาไวเป็น,น,นอะไรเนาะเดี๋ยวเฮาเบาบึง ตามบึงนี่ก็ก,กลวงเน,นาะกลวงทรงสมควรนะว่าแต่ว่ามันเฮาเฮาเข้าเบิ่งทางในบ่ได้เบิดเนาะเพราะว่าเป็นบรร่อเมืองไทยเขาเนาะคือมันเป็นเมืองมันเสียหายเมืองบอ่หรือว่าอ่าเออว่ามันบ่แม่นยามบุญแดนะกอะไรก็เพิ่นเพิ่นบ่ให้เขานะ้าเนาะส่วนนี้เพิ่นคือปิดไว้ก่อนเลยนะแต่ว่าัดนี้เนาะมีไกลไปไกลมากอะ ยามบุญแถวคนหลายมาวัดนี่นะมาวัดนี่เดี๋ยวเราวางแนยามบุญแหละบุญกับพิธภัณฑ์น้องนะสำหรับคลิปนี้ วีขอจบเพียงเท่านี้พบกันใหม่ในคลิปหนะ้าและก็จ้าก,กันไปอย่าลืมกด subscribe และกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปสบายดี